ไปทำเกี่ยวกับโกเซมฟาร์มเนี่ย คนที่อยากจะรู้โกเซมฟาร์มมีเยอะนะพี่น้อย
คือคือจะเป็นมือใหม่หรือมือ
มือใหม่มือเก่าได้หมด
ก็ได้หมดก็ถือว่าถ้าใครเป็นมือใหม่ก็จะได้จะ
ก็อยู่ที่อยู่ที่ความสามารถของตัวเองอ่ะพี่น้อย
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็นะฮะอยู่พูดคุยกับเรื่องราวนะครับเขาเรียกว่า
ครับผม
โครงการเกี่ยวกับการสร้างรายได้ให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับผมของโกเซมฟาร์มนะฮะเดี๋ยวก็ทักทายท่านสสครับ
ครับผม ครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้อยสวัสดีครับ
โอ้โหนะโครงการหลากหลายนะฮะที่จริงแนวคิดและความตั้งใจก็เพื่อให้กับ พี่น้อง
ให้มีรายได้กันทุกคน
สร้างรายได้
สร้างรายได้สร้างอาชีพกันทุกคนสร้างโอกาสเขาเรียกว่าสร้างโอกาสซึ่งใครจะมีความสามารถในการ
นะฮะ นำเสนอ
ในการนำเสนอในการทำให้ตัวเองมีความไว้ใจจากจากคนที่ดูได้แค่ไหน
เขาเรียกว่าทางโกเซมฟาร์มเปิดโอกาส
ใช่ครับผมเปิดโอกาสผมสร้างโอกาสให้
ให้พี่น้อง สร้างรายได้
ผมสร้างโอกาสสร้าง เปิดโอกาสแล้วก็สร้างโอกาสให้คนที่มีความสามารถ อย่างนี้ดีฝ่า
ครับผมเรื่องราวจะต้องดำเนินการไงบ้างครับ
คืออย่างนี้ก็คือผมก็มีแนวคิดว่า ผมจะทำฟาร์ม จะสร้างฟาร์มใหม่ขึ้นมานะครับสร้างฟาร์มใหม่ขึ้นมา เพื่อให้ทุกคนเป็นเจ้าของ ทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกันโดย ไม่ต้องลงทุนสร้างฟาร์มใหม่แล้วก็ลงทุนพ่อแม่พันธุ์พ่อพันธุ์สายโกเซมสองร้อยตัวพร้อมกับแม่พันธุ์ สามพัน แม่
ครับผม
สงสัยแม่จะทำยังไง คือสร้างแล้วก็ให้ทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกัน
นั่นเลยครับเขาจะ เป็นเจ้าของโดย ต้องลงทุนอะไรไหมฮะ
เป็น ไม่ต้องลงทุนอะไรแม้แต่บาทเดียวใช่สามารถมาสร้างอาชีพสร้างรายได้ตรงนี้ได้ด้วย
ไม่ลงทุนอีก โอ้โห ยังไงบ้างครับผม
ไม่ต้องลงทุนสร้างโรงเรือน ไม่ต้องลงทุน ซื้อพ่อแม่พันธุ์แต่ต้องลงทุนแรง
อืมถึงจะเป็นเจ้าของได้
ก็เหมือนกับเป็นเจ้าของทุกคนน่ะ
โอ้โห
ให้ทุกคนคิดได้ว่าเป็นเจ้าของทุกคนเป็นเจ้าของสถานที่นี้
ครับผม
มาหารายได้จากตรงนี้ได้เลยมาหาผลประโยชน์จากตรงนี้ได้เลย
บุคคลทั่วไปได้หมด
ทั้งหมด
อ่ะถ้าเขาจะอยู่ในเรื่องเรื่องของแนวทางการสร้างรายได้ฮะ
อืม
จะต้องทำอะไรบ้างครับ
ก็อย่างนี้ฟาร์มที่ผมจะสร้างใหม่นะก็คือมีคนบอกว่าโกเซมฟาร์มเนี่ยเข้าถึงยาก
ครับผม
ราคาจับต้องไม่ได้
ฮะ
นะครับเคยได้ยินไหมพี่น้อยเคยได้ยินไหม
ก็ท่านสสจะบอกว่าจะอยู่หลังเขามั่งอะไรบ้างทางลูกรังมั่งเข้าถึงยากหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่
อ่า อ่า ก็ ฟาร์มใหม่ที่จะตั้งนี่ก็คือจะอยู่ติดถนนบายพาสเลย
ครับ
ขาขึ้นกรุงเทพนะครับเป็นเส้นบายพาสปราณบุรีชะอำนะครับสามารถแวะได้ตลอดอยู่ติดถนนนะครับราคาจับต้องไม่ได้ผมก็ทำไข่ใบละสามร้อย
ครับผม
ไข่ใบละสามร้อยของผมในปีนี้นะครับผมสร้างโรงเรือนใหม่ สร้างโรงเรือนสองร้อยล็อกผสม โรงเรือนของผมคือสามารถจุแม่ได้หนึ่งเออได้สิบห้าแม่
ครับผม
พ่อหนึ่งตัว
ฮะ
แล้วเราเก็บไข่เราจะรู้พ่อรู้สายแม่ก็คืออย่างสมมุติ หนึ่งล็อกผสมแม่สิบห้าตัวเนี่ยเป็นลูกสาวโยคีรีก็คือลูกสาวโยคีรีทั้งหมด
สายนี้ทั้งหมด
ถูกเป็นลูกสาว เอ่อฮาเล่ก็เป็นลูกสาวฮาเล่ทั้งหมด
ก็ก็จะเป็นคอกหนึ่งอีกคอกหนึ่งแยกแยกไป
ถูก ก็คือสิบห้าตัวเนี่ยจะเป็นลูกสาวพ่อเดียวทั้งหมดส่วนพ่อไก่จะเป็นไก่ที่คัดแล้ว
ครับ
คัดผ่านแล้วของโกเซ้มฟาร์ม
อืม แต่ที่เปิดโอกาสคือให้พี่น้องมา ขายไข่ไก่
ไม่ใช่ครับอย่างนี้ไม่ใช่ขายไข่ไก่
ไม่ขายก็ไข่
คืออาจจะขายไข่ไก่ก็ได้แต่เปิดโอกาสให้คือ ทุกวันเนี้ยโซเชียลมีเดียเนี่ยคนหันมาเล่นกันเยอะ
ครับ ครับ
มันจะสร้างรายได้ให้ทุกคนใช่ไหมครับ อย่างที่ผมบอกว่าผมเนี่ยสร้างฟาร์มนี้เพื่อให้เป็นของทุกคน คุณก็มา สร้างตัวตนของตัวเอง ว่ามาเอาสายพันธุ์โกเซ้มฟาร์มไปจริงนะ
ครับ
มาซื้อไข่ไป อยากมีฟาร์มก็คือมาลงทุนซื้อไข่แล้วก็ไปฟักเอาไปเปิดจอง ทาง ทาง Facebook หรือทาง TikTok ทางช่องทางของโซเชียล
ตามช่องทางของคุณ สมมุติว่าผมมี YouTube มี TikTok นะหรือมี
อืม นั่นแหละ
วีเคหรืออะไรเงี้ย
แต่ว่าเราสร้าง ถ้าเราไปสร้างเรื่องราวของตัวเองเนี่ยสร้างเองเนี่ย คนไม่สนใจหรอก
อืม
แต่ถ้าเรามาสร้างเรื่องราวของเรากับโกเซ้มฟาร์มล่ะคนจะสนใจไหม เพราะทุกวันนี้คนก็สนใจโกเซ้มฟาร์มแล้วก็เข้าถึงโกเซ้มฟาร์มยากตรงนี้เปิดโอกาสให้ คนที่ ทุนน้อยนะครับเพราะลงทุนแค่หลักพันโดยที่ว่าเราเดินเข้ามาโกเซ้มฟาร์มเราก็เปรียบเสมือนเราเป็นเจ้าของฟาร์มเลย
ครับผม
เราก็ถ่ายทำเลยว่าเรามาโกเซ้มฟาร์มจริงนะเราสามารถมาเอา ไข่จากพ่อตัวนี้นะพ่อตัวนี้ มีเชิงชนยังไงตียังไง ผมก็จะทำคลิปไว้ให้